ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็น หมวกเครื่องหมายต่างๆซึ่งใช้ในในอดีตนะครับก็เป็นส่วนของเครื่องแบบเครื่องแต่งกายนะฮะของมหาดเล็กนะครับของตำรวจก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งผมคิดว่า ในอดีตนั้นเป็นเป็นเรื่องที่ หา หาดูง่ายแต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยหาดูยากนะฮะเป็นอุปกรณ์เครื่องสื่อสารเป็นถังนะครับอันนู้นถังบรรจุน้ำมันนะครับอุปกรณ์เหล่านี้ก็ หาดูยากจริงนะฮะ ทีนี้ก็จะมีสิ่งหนึ่งซึ่งอยู่ในตัวอาคารหลังนี้ซึ่งหลายคนเองคำว่าคุกขี้ไก่ฮะ คุกขี้ไก่เนี่ยนี่คือคุกนะฮะ อาคาร ภายใต้อาคารหลังนี้เคยเป็นคุก ที่คุมขังนักโทษไว้ ลักษณะจะเตี้ยจนยืนไม่ได้นะครับแล้วก็นอนไม่ได้เนื่องจากเป็นพื้นดินมีแต่น้ำขังที่สกปรกนะฮะเขาเรียกกันว่าคุกขี้ไก่สำหรับทำโทษคนนะครับพวกเมาพวกลักเล็กขโมยน้อยซึ่งโดนกักขังไว้ในส่วนหนึ่งใต้อาคารหลังนี้ครับ ห้องนี้นะครับขออนุญาตนะครับเป็นห้องศาสนา ซึ่งจะเห็นว่า ห้องห้องที่นี่นะครับในอาคารหลังนี้นะจัดไว้ให้เห็นว่า มินบุรีนั้นมีหลาย ศาสนา แล้วก็มี พี่น้องประชาชนเองนับถือศาสนานะครับต่างๆกันแต่ก็อยู่ด้วยความสันติแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งผมคิดว่า จะเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับในเรื่องของศาสนาในส่วนหนึ่ง นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเป็นการรวบรวมนะฮะวัด แล้วก็มีประวัติของวัดต่างๆนะครับ อย่างในอดีตเนี่ย วัดแสนสุขก็เป็นวัดหนึ่งซึ่งรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสต้นมาที่วัดแสนสุขปัจจุบันนี้ก็เป็นวัดของเจ้าคณะเขตนะครับพระครูโสพล นะครับ ซึ่งท่านอยู่ที่วัดแสนสุขวัดศรีกุเรชาวัดเพ็ญเหนือวัดเพ็ญใต้นะฮะวัดทองสำริดวัดลำนกแขวกอันนี้ก็จะเป็นวัดซึ่งมีประวัติศาสตร์ ในการสร้างจะมีในส่วนรัชกาลที่สามก็ก็สร้างวัดอยู่แถวเกิดในสมัย วัดเหล่านี้เกิดในสมัยรัชกาลที่สามเป็นจำนวนมากอันนี้ก็เป็นพื้น พื้นฐานของเรื่องของหลักการศาสนาครับ
สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
เราก็ได้นำเรียนเรื่องนี้นะครับเข้าที่ประชุมเพื่อหารือว่า เราคงจะต้อง จัดหรือหาสถานที่ สำหรับในการดำเนินการเพื่อที่จะช่วยเหลือดูแลพี่น้องเด็กต่างๆเหล่านี้ที่ ที่เป็นเด็กพิเศษ นะครับก็ได้มีการประชุมกันหลังจากที่มีการประชุมกันก็มีความเห็นว่า น่าจะต้องดำเนินการเรื่องดังกล่าวจึงได้ไป เรียนทางคุณสุธีมินชัยนันท์ซึ่งเป็นประธานมูลนิธิร่มไทร นะครับว่าให้ทางมูลนิธิร่มไทรนั้น ได้เข้ามาเป็น องค์กรในการขับเคลื่อนเรื่องต่างๆเหล่านี้เนื่องจากว่ามูลนิธิร่มไทรนั้นเป็นองค์กรการกุศลไม่แสวงหาผลประโยชน์นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันประวัติศาสตร์วันหนึ่งที่ นะครับพระเดชพระคุณนะฮะท่านเจ้าวาดวัดบำเพ็ญใต้ ได้มาเป็นสักขีพยาน ร่วมกันนะครับ ระหว่างทางมูลนิธิร่มไทร กับตัวแทนนะครับบริษัทเอเชียไอคุณลี่จัวนะฮะคุณสุธีมินชัยนันท์คุณลี่จัว และท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลท่านชินรสนะครับแล้วก็ ท่านอัยการนะครับซึ่งจะมาเป็นพยาน ในการลงนามและพวกเราเป็นสักขีพยานในการลงนาม ใช้ประโยชน์ที่ดินแปลงนี้นะครับแปลงนี้เพื่อที่จะพัฒนา นะครับพัฒนาให้เป็นศูนย์เรียนรู้ อย่างนี้นะครับได้มีการลงนามเป็นบันทึกข้อตกลงการใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับจำนวนระยะเวลาสามสิบ สามสิบปีนะครับในเรื่องของการใช้ประโยชน์ที่ดินแล้วก็ดำเนินการ พัฒนาที่ดินเพื่อไปสู่วัตถุประสงค์อย่างที่ได้กราบเรียนไว้นะฮะ ก็ผมขออนุญาตเดี๋ยวให้ทั้งทั้งสองท่านนะฮะ จะได้มอบสัญญาซึ่งกันและกันนะฮะเชิญฮะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ท่องเที่ยว ซึ่งผมคิดว่า จุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญเพราะว่าเป็นวัด แสนสุขซึ่งมีตำนานนะครับที่เล่าขานกันว่าเป็นวัดที่มี พื้นที่ที่อากาศร่มเย็นนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งได้ถูกพูดขานกันว่าตอนที่พระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสต้นมาก็มาจอดเรือนะครับที่วัดแสนสุขแห่งนี้แหละครับปัจจุบันก็เป็นวัดของ เจ้าคณะเขตนะฮะสภาพลำคลองต่างๆก็น้ำยังใสนะฮะจะเห็นว่าเด็กยัง เล่นน้ำกันอยู่นะฮะซึ่งก็ถือว่า เป็นภาพที่น่าน่าชมน่าดูนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ลำคลองแสนแสบยังมีสภาพของน้ำที่ใสสะอาดนะครับ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง วันเพ็ญเดือนสิบสอง
ค่ะและสำหรับตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บริเวณหน้างานสืบสานประเพณีลอยกระทง หนึ่งร้อยสิบ ปีเมืองมีนบุรี เมืองมีนถิ่นทองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทง
และตอนนี้นะคะเราก็ถึงเวลาเปิดงานอย่างเป็นทางการของงานสืบสานประเพณีลอยกระทง หนึ่งร้อยสิบ ปี เมืองมีนบุรี เมืองมีนถิ่นทอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เราไปชมบรรยากาศข้างบนเวทีกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
กราบเรียนพระท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านเสริมศักดิ์ พงษ์พาณิชย์ที่เคารพ ในนามคณะกรรมการจัดงานสืบสานประเพณีลอยกระทง หนึ่งร้อยสิบ ปี เมืองมินบุรี เมืองมินถิ่นทองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ งานประเพณีลอยกระทงเป็นงานประเพณีที่สำคัญ เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ควรค่าแก่การรักษาและสืบทอด ชมรมคนรักเมืองมิน ศูนย์การศึกษานอกเรียน และการศึกษาตามอัธยาศัย ส่วนราชการภาคเอกชน พ่อค้าและประชาชนในพื้นที่ จึงร่วมกันจัดงานประเพณีลอยกระทง หนึ่งร้อยสิบ ปี เมืองมินบุรี เมืองมินถิ่นทองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงาม สอง เพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีของพี่น้องชาวมินบุรีและเขตใกล้เคียง สาม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของเขตมินบุรีให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น สี่ เพื่อหารายได้สมทบทุนก่อสร้างศูนย์การเรียนรู้และฟื้นฟูเด็กพิเศษมินบุรี กิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นในงานประกอบไปด้วย การประกวดหนูน้อยนพมาศ การประกวดนพมาศ การประกวดกระทงประดิษฐ์ การแสดงดนตรีของนักเรียน การออกร้านจำหน่ายสินค้า ซึ่งรายได้จากการจัดงานทั้งหมด จะนำเข้าสมทบทุนก่อสร้างศูนย์การเรียนรู้และฟื้นฟูเด็กพิเศษมินบุรี อันจะเป็นประโยชน์ในการช่วยเหลือ เด็กพิเศษเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเขตมินบุรี เขตใกล้เคียง และจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมอย่างยั่งยืน อันหนึ่งในการจัดงานในวันนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากศูนย์การศึกษานอกระบบ และศูนย์การศึกษาตามอัธยาศัย ส่วนราชการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สถานศึกษา องค์กร เอกชน ห้างร้านพ่อค้าตลอดจนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ จึงขอขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควร ขอกราบเรียนเชิญพณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ ได้กรุณาให้โอวาทและกล่าวเปิดงานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ร่วมงาน และเป็นสิริมงคล แก่ท้องถิ่นเมืองมินบุรีสืบต่อไป ขอกราบเรียนครับ
พระท่านวิชาญมีชัยนันท์ ท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ขณะนี้ก็คือท่านดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตสิบเจ็ด ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมีนบุรี พี่น้องหัวหน้าส่วนราชการ ท่านคณะกรรมการ จัดงานสืบสานประเพณีลอยกระทง เมืองมีนถิ่นทอง พี่น้องชาวมีนบุรี และท่านผู้เกียรติที่เคารพรักครับ ครับผมเองวันนี้ นะครับ ภูมิใจแล้วก็ ตั้งใจแล้วก็เต็มใจนะครับที่ จะมาร่วมงานกับพี่น้องชาวมีนบุรีนะครับโดย ท่าน วิชาญมีชัยนันท์นะครับท่านกรุณานะครับท่านได้กราบเรียนเชิญพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านพงเทพเทพกาญจนา นะครับเนื่องจาก ท่านติดราชการสำคัญนะครับยังอยู่ระหว่าง การเปิดอภิปรายทั่วไปของสมาชิกวุฒิสภานะครับท่านกรุณามอบหมายให้ผมมาทำหน้าที่แทน นะครับก็อยากจะเรียนว่าในส่วนของ ตัวพระท่านวิชาญมีชัยนันท์นั้นเป็นคนคนหนึ่ง นะครับ ที่ มีบทบาทโดดเด่นในพรรคเพื่อไทยของเรานะครับเป็นคน คนหนึ่งที่ผมเองให้ความเคารพนับถือนะครับเพราะท่านเป็นคนตรงไปตรงมานะครับรักความถูกต้องชอบธรรม และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่พี่น้องประชาชนรักนะครับเพราะท่านรักพี่น้องประชาชน นะครับ วันนี้ก็เลยคิดว่าไม่มาคงไม่ได้นะครับต้องมาให้ท่านวิชาญนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ว่าผมต้องมาก็เพราะงานงานนี้ นะครับเป็นงานซึ่ง จัดเพื่อ หนึ่งร้อยปีนะครับ เมืองมีนถิ่นทองนะครับซึ่งเป็นเมืองปลานะครับซึ่งผมเชื่อว่าพี่น้องคนไทยทั้งทั้งชาติรู้จักก็มีนบุรีนั้นเป็นเมืองปลานะครับและเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่ ให้ สร้าง ในด้านเศรษฐกิจสังคมแล้วก็เป็นเมืองที่มีโดดเด่นอีกหลายหลายอย่างนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นการจัด งานลอยกระทงในค่ำคืนนี้นั้น นะครับ นอกจากจะถือว่าประเพณีลอยกระทงเป็น เป็นมรดกทางวัฒนธรรมแล้วนะครับสิ่งหนึ่งก็คือวันนี้ที่พวกเรามาร่วมกันจัดนั้นเป็นการสืบสาน นะครับ ประเพณีอันดีให้คงไว้ตลอดไปนะครับและนอกจากนั้น นะครับและที่สำคัญก็คือวันนี้เราอยู่ ริมคลองแม่น้ำแห่งนี้นะครับท่านคณะกรรมการจัดงานก็มีความมุ่งมุ่งหมายที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามในเรื่องของการ อนุรักษ์และวัฒนธรรมและอนุรักษ์และก็ส่งเสริมประเพณีด้วยนะครับซึ่งจะได้เป็นตัวอย่างว่า ในงานลอยกระทงนั้นเราอนุรักษ์นะครับเสริมสร้างให้เรามีการอนุรักษ์ แม่น้ำลำคลองด้วยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผม คิดว่าการลอยกระทงก็เป็น เป็นสิ่งหนึ่งที่เรา ขอเข้ามานะครับ แม่พระคงคานะครับในปีนี้ทั้งปีมีอะไรที่เรานะครับทิ้งสิ่งสกปรกหรือทำไม่ถูกต้องในแม่น้ำลำคลองเราก็จะได้ขอเข้ามา เหนือจากนั้นผมก็คิดว่าเป็นงานที่ บรรพบุรุษของเราจัดผมว่าเป็นงานที่จะเป็นการขอบคุณนะครับแม่น้ำลำคลองนะครับที่ถือว่าเป็นเหมือนชีวิตของพวกเรานะครับให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราอีกด้วยนะครับ ครับผมได้ทราบว่าวันนี้ ทุกท่านนะครับมีส่วนในการจัดงานอย่างยิ่ง ก็นั่นก็หมายความว่าท่านทั้งหลายบรรจงจัดนั้นสิ่งหนึ่ง เหนือสิ่งใดในวัตถุประสงค์ของการจัดงานก็คือนะครับเราจะเอาเงินรายได้ทั้งหมดจากการจัดงานนี้นะครับ เพื่อเสริมสร้างศูนย์เรียนรู้ฟื้นฟูเด็ก พิเศษมีนบุรี นะครับซึ่งเป็นนโยบายสำคัญยิ่งของกระทรวงศึกษาธิการ นะครับว่าคนเราเกิดมาไม่เท่าเทียมกันนะครับเป็นการเท่าเทียมกันทางทางด้านกฎหมายแต่ข้อที่จริงนั้นไม่เท่าเทียมกัน ดังนั้น จะต้องมีการเติมเต็มจาก นะครับพี่น้องของเราที่เป็น ผู้ที่เสียสละเป็นผู้ที่มีจิตใจอกุศลนะครับที่จะ อุดช่องว่างนะครับ ให้โอกาสนะครับให้กับพี่น้อง ของเราอีกจำนวนมากนะครับได้มีโอกาสที่จะได้มีโอกาสเรียนรู้นะครับ ให้เกิดความเท่าเทียมกันนะครับซึ่งเป็นนโยบายที่สำคัญ ผมจะคิดว่าวันนี้นอกจากพวกเราจัดงาน ที่จะให้เกิดการอนุรักษ์ธรรมชาติก็ดีนะครับหรือ ลอยกระทงและเรามีความสุขความสำราญแล้วนะครับสิ่งหนึ่งลึกๆของหัวใจก็คือเรามาได้ทำบุญร่วมกันนะครับเพราะสิ่งที่ทำนั้นเป็นการหารายได้นะครับเพื่อจะสร้างสิ่งที่ที่เป็นสาธารณประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่สร้างนั้นเป็นวัด นะครับเป็นอาคารนะครับเป็น สิ่งก่อสร้างนะครับที่คงทนถาวรนะครับเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงความร่วมมือร่วมใจของเรานะครับโดยเฉพาะในปีนี้นะครับเราก็หักรายได้ทั้งหมดให้กับศูนย์แห่งนี้นะครับ ผมก็คิดว่าศูนย์แห่งนี้คงจะเป็นศูนย์ที่จะรวมพลังแห่งความรักนะครับศูนย์แห่งนี้ก็จะเป็นศูนย์ที่ส่งเสริมนะครับเด็กผู้ด้อยโอกาสก็ดีนะครับ เด็กที่พลาดโอกาสนะครับหรือเด็กที่เกิดมาในครั้งแรกนะครับ ไม่มีโอกาสได้ ได้ศึกษาเล่าเรียนนะครับแต่เราทั้งหลายก็พยายามที่จะเติมเต็มให้เกิดให้เปิดโอกาสให้เขาได้มีโอกาสได้เรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ครับสำหรับการจัดงานในวันนี้เป็นการร่วมแรงร่วมใจของหลายฝ่ายนะครับผมเองก็เพิ่งมารับหน้าที่ นะครับเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการวันนี้ผมก็ดีใจผมได้มาพบพี่น้อง คุณครูของผมนะครับซึ่งส่วนหนึ่งก็อยู่ทั้งมัธยมอยู่ทั้งประถมและอีกส่วนหนึ่งก็คือกศนด้วยนะครับ ซึ่งผมเองผมคุม รับผิดชอบนะครับ การศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับรับผิดชอบทางด้านอาชีวศึกษาและก็รับผิดชอบทางกศน นะครับวันนี้ผมได้มาอยู่เคียงข้างพี่น้องครูของผม นะครับก็ถือโอกาสนะครับฝากพี่น้องครูของผมทุกคนด้วยนะครับอยู่ในอ้อมอกของพี่น้อง ทุกๆท่านนะครับและขณะเดียวกันก็อยากจะให้พี่น้องครูคุณครูของผมนะครับได้อยู่เคียงข้างกับพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอมีนบุรีแห่งนี้นะครับอยู่ภายใต้นะครับอ้อมอกของท่านรัฐมนตรีช่วยวิชาญด้วยนะครับที่จะโอบอุ้มส่งเสริมนะครับแล้วก็ท่านใช้นะครับนะครับพวกเรามีจิตสำนึกแล้วมี มีความตั้งใจนะครับที่จะช่วยให้ทุกกิจกรรมที่เป็นเรื่องของส่วนรวมนะครับที่เป็นประโยชน์นะครับขอได้ท่านได้ใช้ให้อย่างเต็มที่กันแล้วนะครับ ครับในโอกาสสุดท้าย นะครับผมขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านคณะกรรมการจัดงานนะครับซึ่ง รวมทั้งศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนนะครับ นะครับ พี่น้องส่วนราชการทุกๆส่วนนะครับบริษัทห้างร้านนะครับองค์กร เอกชนทุกๆท่านนะครับที่ท่านได้เสียสละร่วมแรงร่วมใจบรรจงจัดงานให้มีในวันนี้ขึ้น นะครับขอกราบขอบพระคุณของท่านเป็นอย่างสูงนะขอให้ผลบุญกุศลที่ท่านได้จัดครั้งนี้นะครับให้ท่านทั้งหลายได้มีแต่ความสุขกายสุขใจ